ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ไม่ได้ไปไร่ไปสวน หรือว่าพาทุกคนไปเดินป่านะคะ ก็วันนี้นะคะก็ ช่วงนี้นะคะก็ผ่านพ้นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูก็ได้ ไปเก็บเมล็ดนะคะ พืชผลนะที่ปลูกผสมผสานกับต้นข้าวนะคะ ก็ ขอโทษด้วยนะคะ คือหนูไม่ได้ไปทำคลิปเก็บเมล็ดมานะ แต่ว่าคือเมล็ดคือหนูเก็บเสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเมล็ด อะไรบ้างนะคะ ที่ คนม้งเขานะคะ นิยมนำไปปลูกผสมผสานกับ ต้นข้าวนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ชนิดไหนที่ FC รู้จัก แล้วก็ชนิดไหนที่ FC ไม่รู้จักนะ ก็ลองไปดูด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปแบบ เมล็ด ชนิดไหนนะคะ ที่หนูไม่รู้จักนะคะ ก็ FC สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกชื่อได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าเมล็ดที่หนู นำมา หนูไปเก็บมาในวันนี้นะคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราจะมาทำวิธีการ ทำให้แบบเมล็ดของเราไม่เสียเนาะรอบต่อๆไปเนี่ย ถ้าเราอยากปลูกเราก็จะสามารถที่จะนำมาปลูกได้อีกครั้งนะคะ แต่เราไปดูด้วยกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ หลักๆเลยนะคะ ที่แบบเห็นคนม้งนะคะ เขาปลูกกันเนาะ เวลาที่ปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการปลูกพวก เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ้อยนะคะ เป็นอ้อยนะ ซึ่ง เป็นอ้อยแล้วก็เราจะเก็บเมล็ดของเขามานะคะ อันนี้เป็นอ้อยนะ อันนี้เป็นอ้อย แล้วก็อันนี้ เราไม่รู้จักเนาะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ มีอันนี้รู้แต่ภาษาม้งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าป่านะคะ ป่า อันนี้จะเป็นป่านะ เป็นป่า ภาษาม้งเรียกว่าป่านะคะ แต่ภาษาไทยหนูไม่รู้จักนะคะ แล้วก็ อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ ภาษาม้งเขาเรียกว่า ฉู ฉูนะคะ สองตัวนี้คือเขานิยมปลูกแล้วก็นำมาทำเป็นขนมนะคะ สองตัวนี้นะ แล้วก็ที่เขานิยมปลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฟักเนาะ อันนี้ก็คือ เรากินเนื้อของฟักหมดแล้วนะ แล้วเราก็เอาแบบเมล็ดข้างในนะคะ เอาออกมานะ แล้วก็จะนำไปแบบตากแดดเนาะ ให้มันแห้งๆนะคะ ให้มันไม่ต้องมีลักษณะที่แบบชื้นๆแบบนี้นะ ถ้ามันชื้นๆแบบนี้ก็จะทำให้แบบ เราไม่สามารถที่จะนำเมล็ด ไปปลูกในรอบต่อๆไปได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ นะคะ ก็จะเป็นถั่วนะ ที่คนม้งเขานิยมปลูกผสมผสานกับข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วนะ ก็คิดว่า FC หลายๆคนนะคะ คงรู้จักแล้วก็คงเคยเห็นนะคะ แล้วก็ที่แบบ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะที่เขานิยมปลูกกันเนาะ แล้วก็ไปที่ไหนก็เจอหมดเลยนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ เมล็ดแตงกวาดอยนะคะ หรือว่าเมล็ดแตงดอยนะคะอันนี้เขานิยมปลูกกันมากนะคะ ก็ อันนี้ ก็เป็น เมล็ดเนาะของ พืชผลนะคะที่เรา เก็บ นะคะ เก็บมาเพื่อที่จะนำมาตากแดดให้แห้งๆนะคะ แล้วก็จะ นำไป ทำการเพาะปลูกในครั้งต่อๆไปนะคะ หรือว่าในช่วงที่เราปลูกข้าวเนี่ยเราจะนำสิ่งเหล่านี้นะคะ ไปปลูกนะที่จริงก็มีเยอะกว่านี้นะคะ มีเยอะแล้วก็มีมากกว่านี้นะ แต่อันนี้คือ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็อย่างไร่ของหนูก็ปลูกแค่นี้นะ ก็เลยให้ลงมาให้ FC ดูนะคะ นี่ก็จะเป็น เมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะ นำมาแบบตากแดดให้แห้งๆนะคะ แล้วก็ ให้ดมแบบ แดดหรือว่า ลมอะไรประมาณนี้ให้แห้งนะคะ เพื่อไม่ต้องให้ขึ้นรานะคะ แล้วเราจะสามารถที่จะนำไปปลูกในครั้งต่อๆไปนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะคะ ว่าเรามีวิธีการทำยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ เมล็ดเหล่านี้สามารถที่จะนำไปปลูกในครั้งต่อๆไปค่ะ ก็คือช่วงนี้นะคะ มันก็พ้นช่วงเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะที่ เราปลูกผสมผสานกับข้าวนะคะ มาทำการแบบตากให้แห้งนะคะ ให้มันโดนลมนะคะ แล้วก็แดดนะคะ เพื่อให้มันแห้งเนาะ มันจะได้ไม่ต้องขึ้นเชื้อรานะคะ เวลาที่เราอยาก จะนำมาปลูกเราก็สามารถนำมาปลูกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เป็นอ้อยนะ เราจะทำอ้อยก่อนเนาะ อ้อยก็วิธีง่าย ๆนะคะ ก็คือเขาก็มีก้านอะไรประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็เสียบแบบนี้เลยนะคะ เสียบแบบนี้เลยนะคะ เสียบติดกับบ้านของเราก็ได้นะคะ ถ้าเป็นอ้อยก็ทำง่ายๆนะ ไม่ยาก แบบนี้นะคะ ให้มันโดนแบบลม ให้มันโดนฝนนะคะ เพื่อที่จะ ให้เมล็ดแห้งเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำแบบนี้นะคะ เมล็ดของเราจะขึ้นราเนาะ ขึ้นราก็จะทำให้แบบรอบต่อๆไปเนี่ย ถ้าเราอยากปลูกอีก เราก็จะไม่สามารถที่จะ ปลูกได้นะคะเราต้องไปขอของคนอื่นนะ แต่ว่าที่สำคัญคือให้ถ้าเราอยากปลูกแบบนี้เราต้องไปแบบ ช่วงที่เก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราต้องเก็บเมล็ดของเขาไว้นะนี่ ก็ถ้าเป็นอ้อยก็ จะประมาณนี้เนาะก็คือเสียบไว้แบบนี้ให้มันโดน ลมแดดอะไรประมาณนี้เนาะลำดับต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะเอาพวก อันนี้นะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็น อันนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่หนูบอกนะภาษาไทยหนูไม่รู้จักนะ รู้แต่ภาษาม้งเนาะ อันนี้ก็คือ ชูนะคะชูเนาะเดี๋ยวเราจะชูก็ง่ายๆเหมือนอ้อยนะคะก็คือเสียบเลยนะคะเสียบแบบนี้ เสียบไว้รวมกันแบบนี้เลย ให้มันโดนแดดนะอันนี้ชูนะ แล้วก็ปลาด้วยนะคะปลาก็ประมาณเป็นตัวนี้นะคะ ปลาก็เสียบไว้รวมกันนะอันที่แบบเสียบได้เราจะเสียบรวมกันเลยให้มันเป็นแบบนี้ให้มันโดนลมโดนฝนนะคะ แล้วก็ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็น พวก เป็นเราเอาเป็นฟักเขียวเนาะฟักเขียวนะ แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้เป็นฟักเขียวนะที่เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ เหลือเราจะเอาเมล็ด นะคะแกงกลางที่มีเมล็ดเนาะ ก็อันนี้ก็คือเราเอาออกแล้วนะมันจะแบบ เริ่ม ไม่ค่อยดีแล้วเราต้องทำให้มันแบบแห้งๆเนาะอันนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยอันนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะอันนี้คือเราจะทำให้มันแห้งนะคะโดยการ หาเชือกนะคะมาผูกเนาะ ผูกไว้ตรงกลางนะคะ เราจะผูกตรงกลางไว้นะให้มันแน่นๆนะคะ ให้มันแน่นๆก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ มัดตรงกลางประมาณนี้ให้มันแน่นๆเนาะ เพื่อที่จะให้มันแห้งเนาะถ้ามันไม่แห้งก็คือมันจะทำให้มันเล็กเนี่ย มันจะ ไม่สามารถที่จะเก็บได้นะคะ จะทำให้เสียเนาะแล้วเราต่อไปถ้าเราอยากปลูกเราก็ไม่สามารถที่จะ นำมาปลูกได้นะคะ มัดให้แน่นๆนะ นี่อันนี้มัดแน่นๆแล้วนะ แน่นละ อันนี้ประมาณนี้นะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมาติดไว้ตรงนี้ด้วย ขึงไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเสียบตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ให้มันต่ำหน่อย แล้วก็มัดติดเลย ติดบริเวณนี้เลยนะคะ เพื่อให้มันโดนลมโดนฝนนะคะ แล้วก็แดดด้วย นะคะอันนี้เสร็จแล้วนะก็จะเป็นฟักนะที่เรานำมามักไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีเดี๋ยวนะแป๊บนึงก่อน ก็มีถั่วด้วยนะคะอันนี้ถั่วนะถั่วที่เขานิยมปลูกกันเนาะ ก็ คือไม่ค่อยว่างนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะ นำ <laughs> ถ่ายทำคลิปเนาะก็คือไปเก็บผักที่ตัวเองปลูกผสมผสานกับข้าวนะคะไม่ค่อยว่างเลย ก็เลยแบบไปเก็บมาแล้วก็ จะทำการทำวิธีเก็บรักษานะคะเมล็ดถั่วนะคะที่ตัวเองปลูกไว้นะอันนี้จะเป็นถั่วนะแนวแบบสี อันนี้จะเป็นสีแบบ สีม่วงนะคะเดี๋ยวเราจะ ขอตักเชือกก่อนนะตักเชือกแล้วก็นำมามัดนะคะ มัดให้มันเป็นพวงเลยนะคะ เอาเชือกมามัดตรงกลางของถั่วนะคะ เหมือนกับฟักเลยนะคะ มัดให้แน่นๆนะคะ มัดให้แน่นๆนะ อันนี้แน่นแล้วนะคะเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะนำมาผูกไว้ตรงนี้นะ ให้มันแบบมาอยู่รวมกันเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะถั่วก็ได้ละ เดี๋ยวอันสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ทุกคนหรือว่าทุก ไร่ข้าวนะคะต้องมีก็คือเมล็ดแตงนะคะเดี๋ยวนะ อันนี้เมล็ดแตงนะเมล็ดแตงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเมล็ดประมาณนี้นะคะเวลาที่เราผ่าแตงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะต้องแบบนำเมล็ดเนาะ ออกจากแตงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือถ้ามันมีความชื้นอะไรประมาณนี้เนาะเราก็จะใส่ไว้กับผ้านะคะแบบนี้เลยอันนี้นะ ก็คือเป็นแบบนี้ แล้วก็มัดนะคะ จะเล็กนะคะ ก็ห่อผ้านะแล้วก็ผูกผ้าให้แน่นๆนะคะ ผูกผ้าให้แน่นๆนะ ไม่ต้องให้ผ้ามีรูนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาผูกไว้บริเวณนี้ด้วยนะคะ มันจะได้อยู่รวมกันเลย นะคะเวลาที่เราแบบ อยากจะนำมาปลูกนะคะเราก็สามารถ มาเอาได้บริเวณนี้เลยนะคะ มัดแน่นๆเลยนะ มัดให้แน่นแล้วให้ติดรวมกันเลย อันนี้ ทำไมผ้ามันยากจริงๆ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เป็นเมล็ด พันธุ์นะคะ ที่ คนม้งนะคะ นิยมนำมาปลูกเนาะ ช่วง ที่ปลูกข้าวเนาะก็คือว่าปลูกผสมผสานกันไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการนะคะของคนดอยนะคะ ที่เขานิยมการนำเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่ปลูกผสมผสานกับข้าวนะคะ นำมา ตากแดดตากลมในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ เมล็ดพันธุ์ที่ตัวเอง จะนำไปปลูกในรอบต่อๆไปนะคะ ให้แบบแห้งเนาะแล้วช่วงไหนที่เราอยากจะ ปลูกนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้เลยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเรานำมา ตากในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ จะทำให้เมล็ดพันธุ์นะคะ แห้งเนาะ แล้วที่สำคัญคือพวกหนูพวกอะไรเนี่ยไม่สามารถที่จะมากัดกินได้นะ เราต้องเก็บไว้ในลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเป็นของคนบนดอยคนม้งนะคะ นิยมเก็บแบบนี้นะคะ ก็ <laughs> คลิปที่แบบ พาทุกคนไปเก็บนะคะ ก็ไม่ได้ทำเนาะ เพราะว่าไม่ว่างเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่นำเมล็ดพันธุ์นะคะ มา เก็บไว้นะคะ เก็บรักษาไว้เนาะ ช่วงที่เราอยากปลูกเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้เลยนะคะ ค่ะก็เมล็ดพันธุ์นะคะ ที่หนูนำมาตากแดดในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะ นำไป ใช้ทำการปลูกใน รอบต่อๆไปนะคะ ก็มี แค่นี้นะที่ให้ FC ได้ดูนะคะ ก็ปกติเนี่ยมันจะมีเยอะกว่านี้นะ อาจจะมีเป็นพวกพริกด้วยนะคะ พริกด้วยนะ แล้วก็มีพวกผักเอลืออะไรประมาณนี้เนาะ แต่ของหนูคือหนูมันมีแค่นี้ค่ะ ก็เลยให้ ลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ อย่าง ฝักเขียวตัวนี้นะคะ ก็คือต้องนำไปตากแห้งนะ อันนี้ก็ยังเปียกๆอยู่เลยนะคะ ถ้าตากไม่แห้งก็ โอกาสที่เมล็ดจะเสียก็มีเยอะนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใน คลิปต่อๆไปค่ะ